ลาบหมูค่ะทุกคนใส่ข้าวคั่วไปแล้วเนาะจ้า ใส่พริกป่น พริกป่นไม่ต้องเผ็ดมากเนาะ
เออ นะ
พริกป่น
อ๋อ อื้อหือแม่ครัว
อ๋อ
แม่ครัวหัวยุ่ง
โอ้ยไดผมอยู่เด้อ
แม่ครัวก็
ไดตั้งแต่เช้าเด้อ
ไม่ใช่ ป้วนๆแต่เช้ายุ่งเลย
เออ
อันนี้ อันนี้ลาบหมู
นะคะ ลาบหมูลาบหมูบ้านเฮา
หมู
ลาบหมูอีสานบ้านเฮาจ้า
โอเค
ใส่มะนาวเยอะ
โอ้โห ตรงมะนาวเนาะ
ๆอืม
มันหอม ใส่มะนาวมันจะหอม
โอ้สอนขึ้นหน่อยเดี๋ยวนะสอนลืมเอาสอนให้
ข้าวคั่ว โอ้ยใส่ละใส่ละถ้าพี่เอาไหม
ฮะ
เอาสพีใหญ่ไหม
อย่าเดี๋ยวพี่เอาคนเลยเดี๋ยว
เออเอาใส่คนโหลด
เออ
โอ้ลาบหมูเป็นตาแซ่บเลย
บ๊ายบาย
เอ้าผักสะแงะตัวที่บ่ได้เอามาบ่
ผักอะไร
ผักอันนี้ไงผักสะแงะอะ
ผักสะแงะคืออะไร ผักสะแงะ
ลืม ลืมซื้อ
ผักสะแงะคืออะไร
ใบใบมิ้นท์น่ะ ใบมิ้นท์น่ะ
จ้า อ๋อลืมลืมเก็บมาผักสะระแหน่อยู่บ้านพุ่นแล้ว
นั่นว่าเออสะระแหน่ ก็ว่าอยู่เอ้ย
เออ จ้า นี่ เอาซิมซิมก่อน ชิมชิมชิม
มันเป็นไงเดี๋ยวให้ อ่ะ แสบเป็นบ่
อืมขาดน้ำปลา
โอ้ยโอ้ยเสียดายอันนั้นสะระแหน่เนาะ
อืม พริกเผ็ดได้เลย
คนห่วงสิพี่น่ะสิเก็บมาอยู่บ้านพี่ก็บักหลายหนึ่งมันแก่เหรอ
อืมยางไปเก็บได้
บ่
มันผู้ใดยางไปเก็บไปเก็บหนังเลยมันไม่เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบอกกิบ
เก็บเก็บ ข้างบ้านพี่เพ้นเต็มอยู่
เออ
บ้านเก่า ไหนล่ะเอาน้ำปลามาใส่ น้ำปลาน้ำปลาอยู่นู่น
น้ำปลา ขอน้ำปลาหน่อยจ้า
น้ำปลา ขาดน้ำปลา
มะนาวกิบ ตัวไปเก็บอันซะในในบ้านหลังเก่าน้องเพ่นเนี่ย บ้านหลังเก่าหลังเหลืองนั่นเออ
อยู่ข้างบ้าน
เอออยู่ข้างบ้านอยู่ติดบ้านเลยเขาไปทางในอยู่ข้างเลย เออนั่นแหละ โพ โพโตก็เคยมาไม่บอกโตก็เคยมาลักพักอยู่ได้หรอ
<laughs> สองข้างเลยข้างหน้าก็มีข้างข้างก็มี
ฮะ โพแต่ก่อนน่ะมาเอาพักน้องเพ่นเด้น้องเพ่นกับเมืองไทย <laughs> ก็น้องกิ๊บก็แบบน้องหน่อยแล้วมาเอาพักน้องเพ่น
นี่กำลังปลูกไว้ทั่วกำลังขึ้นนะนะ
บอก
ได้มาเอาอีกอ่ะ
สาระแหน่อย่างเดียว
วันนี้
ผักบุ้งก็เอาไปลงแล้วเมื่อวานเนี้ย
วันนี้จัด
สาระแหน่อย่างเดียวบอก
ปาร์ตี้อะไรขึ้นบ้านใหม่น้องเพนนะคะเนี่ยเนี่ยเจ้าของบ้านอ๋อน้ำปลาเหรอคะโอ้ย
เอาปลาเปาไปเลยเสร็จแล้วเรียบร้อย
มา อ่ะ
เดี๋ยวหาถุงไปเก็บสาระแหน่
แล้วจ้ะ
มา
ก่อน
เออเดี๋ยว
เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า
ดูดูคนทำของกิน
หนังหมูเอามาทำไรนี่หนังหมู
ฮะไม่แกงเห็ดด้วยน่ะแกงเห็ดกระด้างญี่ปุ่นพี่ด้วยน่ะนะ
ฝั่งนี้ก็ส้มตำ
ตำ
เอาแต่สาระแหน่อย่างเดียว
อืมส้มตำแม่ครัวแม่ครัว
ฝั่งนี้ส้มตำนะ คณะตำ